สวัสดีค่ะ กลับบ้านเรานั่นนะคะ เดินพี่น้อง เดินเที่ยวหน่อยนะคะ อากาศดีนะคะ หาเห็ดลงบนทาง อ้าว พี่น้องเอ้ย เจอเห็ดแล้วหนึ่งดอก <laughs> เจอเห็ดแล้วหนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย อืม กลับบ้านก่อนพี่น้อง หาเที่ยวพี่น้อง หาเห็ดหาหยังเล่นนะคะ กลับบ้านเรา อากาศดีแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นหวัด เจ็บคอกระหม่อม ดูนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย อืม เห็ด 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 โอ้ย เห็ด เห็ด เห็ดไตเบี้ยเกิดแล้วพี่น้อง เห็ดไตเบี้ยเกิดแล้ว <laughs> พอเห็ดหยังก็ก็เก็บแต่พื้นแต่พื้นพี่น้องเอ้ย อากาศดีพี่น้อง มื้อเช้าหนาวหนาว มื้อเช้าหนาวตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ เทนหน่อยหนึ่ง เทน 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 พูดแล้วพี่น้อง ผมก็งอกแล้ว มัดผมค่ะ <laughs> อยากมาก มัดผมไปทั่วพี่น้อง ผมก็งอก โอ้ย มันจะบ่อิ่ม มันจะบ่อิ่ม อ้วนขึ้นหลายพี่น้อง ห้าสิบแปดกิโล เฮ้ย ไปทางพุ่นโรงเรียน หอบ แต่พัดอ้วนมากพี่น้อง หันใจบ่อิ่ม ย่างหาเห็ดสี่มื้อห้ามื้อ ขาก็ปวด พุงก็กินกินบ่ยุบพี่น้อง โอ้ย ดูนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เด้อพี่น้อง ก็เลยลง ย่างจักหน่อยก่อน กลับบ้านเรา รักคอยอยู่ อืม ป่าแบบนี้จะมักมีเห็ดพี่น้อง อืม พี่น้องอากาศเย็นแล้ว รีบๆย่าง รีบๆกลับพี่น้อง อ้วนมานี่เมื่อยเมื่อย ปัดอ้วน ฮัลโหล โอ้ โอ้ ฝรั่ง ฝรั่งหน่อยเขาเล่นเสียว โอ้ โห ญาติ อันตรายเล่นอันตราย โอ้พี่น้องเนี่ยกระดูก ปวดแขนเอาดิพี่น้องเอ้ย แขนเอานะคะ ใกล้ฮอดบ้านแล้วพี่น้องยัง มีรถส่งฮอดบ้านบ่มัก <laughs> โอเคนะคะย่างหา อยากย่างออกกำลังกายเนี่ยหาเห็ดนำแหน่พี่น้อง โอเคนะคะ แค่นี้เด้อพี่น้องบ๊ายบาย กันนะคะ